อ้าว อย่าลืมนะพอรีดผ้าแล้วรีดหน้ามึงด้วย เรียบ เวรจริงเลย
ฮัลโหลเลโด ก็ฮัลโหล lady ไงล่ะจ๊ะ ถ้าจะจองบัตรละครเวทีบางกอก2485เนี่ยมันก็ต้องจองวันนี้นะจ๊ะน้องแพรว่าจะเป็นวันอื่นอ่ะพี่แมนไม่ว่าง
เฮ้ยไอ้แมน มึงอยากได้บัตรละครบางกอก2485เหรอ เอ้ยกูมีบัตรพิเศษสนใจหรือเปล่า
อุ้ยเดี๋ยวนะยังหมูมีบัตรพิเศษด้วยเหรอ ไหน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 
อ้าวมากูให้มึงนี่
โอ้โห พิเศษจริงๆเอาไว้ห่อตัวแกเหอะ
ไม่เอาเหรอใบเดียวดูได้ทั้งอำเภอ
โอ้โหทุเรศพูดจะกระแทกหน้าซะเลยนี่
เขาล้อเล่น
เฮ้ยรวย
อะไรอะ
เมื่อกี้แกเอาอะไรให้ลำดวนวะ
อ๋อจดหมายบอกความรู้สึก
เฮ้ยรู้สึกอะไร
รู้สึกว่ามึงจะยุ่งเรื่องกูมากเกินไปแล้วนะเนี่ย
แหมลมณ์จอยนะ
นี่ไอ้เจน เดี๋ยวไปประชุมก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเสร็จธุระยังไงเดี๋ยวฉันตามไป
เฮ้ย
เจนของขวัญเหมียวอ่ะ
เดี๋ยวนี่แกธุระอะไรแกจะโดดประชุมเหรอ
เจนของขวัญเหมียวอ่ะ
เดี๋ยวฮะ
อุ้ยไม่เหมียวแล้ว
ทำไม
ของขวัญเหมียวอ่ะ
ได้แล้ว มาแล้วมาเลยโอ้ย
ดังเพี้ยเลย
ตะเกียบเนี่ยนะ
จานตะเกียบนี่แหละ เอาเหมียวมันดูเรียบง่ายแต่มันยิ่งใหญ่ในความหมายนะจ๊ะหมายถึงว่าเหมียวกับเจนเนี่ยจะอยู่คู่ฟ้าคู่ดินคู่กันตลอดไปเหมือนตะเกียบคู่นี้อะจ๊ะ
โอ้โห
เป็นไง
ขอบคุณมากนะเจนเจนเนี่ยน่ารักจริงๆเลยไม่น่าเชื่อเลย
เฮ้ย พวกแกสองคนหยุดก่อนนี่จะหนีไปไหนวะไม่ไปชุมเหรอ
โอ้ยก็จะหนีไปไหนล่ะก็บอกว่าไปทำธุระ คือฉันจะไปคุยกับ ไอ้แมนน่ะ
เฮ้ยใครจะไปคุยกับแก
นี่แกสองคนตั้งใจจะหนีจริงๆด้วยไม่ได้นะเว้ยคราวนี้ประชุมลูกค้าครั้งใหญ่ฉันไม่ยอมให้พวกแกไปหรอก
เฮ้ยไอ้เจน หน้าแกนี่เหมือนพระเอกบางกอก2485เลยว่ะเฮ้ย
ใครวะ
พี่ใครเคยบอกแกไหมว่าหน้าแกนี่เหมือนมอสปฏิภาณอะ
ว้า
เฮ้ย
พูดไปเล่นนะแมน
จริงเจน
นู่น
โอ้
ท้ายอ่ะ
เออ
ข้างบนนู่น
อ๋อ เฮ้ยมีหลายคนเหมือนกันเว้ยทักว่าฉันเนี่ยเหมือนพี่มอสปฏิภาณเว้ยบอกว่าให้ไปเล่นละครเป็นพี่ชายมอสนี่นะหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย แต่ฉันว่านะฉันหน้าตาดีกว่าเยอะนะว่า เฮ้ย ไอ้แม่รวยเฮ้ยหนีประชุมนี้ไม่ได้นะเว้ย